เออ วิวพระอาทิตย์สวยๆ และอยู่กลางทะเลอย่างนี้ช่างเป็นบรรยากาศที่พร้อมต่อการตกปลาซะจริงเลยอะว่าไหมคุณผู้ชม นี่เราก็มาอยู่กับคลิปที่สามของช่องพวกเราแล้วอะแล้วก็มาเปลี่ยนบรรยากาศกับเกม Fish Orbit กันหน่อยดีกว่า ไหนดูซิเริ่มมาเลยยังไม่มีเงินคุณผู้ชม เราก็ต้องตกปลาเลี้ยงชีพกันไปก่อนอะไหนมีอะไรให้อัพมั่ง strength weight การกระเด้ง และก็จำนวนปลาที่สามารถตกได้ต่อครั้งงั้นเหรอ น่าสนใจอ่ะไหนลองตกดูสิ นี่ไงไม่ perfect อะทุกคน โอ้ ไหนดูสิได้ปลาอะไรอ่ะ โอ้จะโอ้มัน โอ้มันมันมาขยับตามเมาส์คุณผู้ชม ได้มากี่ตัวเนี่ย โอ้โหสามตัวเรียบร้อยหนึ่งร้อยบาท รับมาเลย อืม เมื่อกี้เราเห็นแล้วว่า มันไม่มีการกระเด้ง ลองหน่อยสิอัพเด้งมาอัพ strength มาอัพ strength อีกรอบหนึ่ง คราวนี้เราจะ perfect ทุกคน อืมอืมไม่ perfect โอ้โห ชนบอลลูนเรียบร้อยหนึ่ง ไหนดูซินี่ไงคุณผู้ชมมันจะตามเมาส์เราจริงด้วยเออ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  ได้หนึ่งได้สองได้สามเรียบร้อย กดรับมาเลยหนึ่งร้อยสิบสี่บาท เราต้องอัพเอ่อ resistance ด้วยคุณผู้ชมเพื่อให้เราได้ปลามากยิ่งขึ้นตอน การตกหนึ่งครั้งตกปลาได้ลึกขึ้นอย่างนั้นเหรอเอามาหนึ่งอัน อันนี้อะไรเนี่ย bait and tackle โอ้ มันจะเป็น อ่าสมุดปลาของเราอะ ปลดล็อกตัวละครได้ด้วยอะเหมือนตัวละครยังมีไม่เยอะนะไหนดูตัวสุดท้ายที่คือตัวอะไรโอ้ เหมือนเนสซีเลยแฮะ นี่เราต้องตกให้ได้แล้วคุณผู้ชมไปเลย perfect เรียบร้อยไปแล้วจังหวะนี้ฮะโอ้ เออ มีการกระเด้งเดียว ชนหินได้ด้วยเหรอโอ้ยปลาตัวใหม่ปลาตัวใหม่ โอ้ยหลบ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 ได้มาหนึ่งตัวปลาตัวใหม่ครับคุณผู้ชม มีอีกไหม โอ้ ได้เท่าไหร่โอ้โห ถือว่าแพงนะปลาตัวใหม่เนี่ย จะปลาสีแดงฟันเหยินด้วย เราว่าแต่เราต้องเอา resistance ไปเยอะๆแล้วแหละเอา ตกได้ลึกขึ้นด้วย ไหนดูสินี่ไงคุณผู้ชมมันอยู่ตัวที่สองอ่ะแสดงว่าเราข้ามตัวนี้ไปสิ วู้มันจะเป็นหมานะอืมฉันต้องเอาปลากลับไปฝากลูกเมียฉันน่ะ ฉันก็ต้องเอาปลาใหญ่ๆเบิ่มๆกลับไปด้วยเอ้ย แย่แล้วไม่ perfect คุณผู้ชม ได้แค่หกสิบ feet อุ้ยปลาตัวใหม่ปลาตัวใหม่ ปลาแพงปลาแพง อุ้ยได้สี่ตัวเรียบร้อยคุณผู้ชม อืม ตาโอ้ สามร้อยห้าสิบแปดบาทเลยคุณผู้ชม เอามาเลย อืมวันนี้เป็นวันดีนะเราได้ปลามาเยอะเลยอะเอาปลาฮุกมาเพิ่มเอาสตองมาด้วยคุณผู้ชมเอาสเต็งไม่ใช่สตอง อ่ะเอามาเพิ่มอีกสอง แล้วก็เอากระเด้งมาอีกหนึ่งฮะคุณผู้ชม ไปเลยเอา perfect มานี่ไง โอ้โห ทำลายสถิติไปแล้วโอ้โหย้อนกลับมา เฮ้ยเจอปลาตัวใหม่ นี่เราต้องเอาเก็บเข้าคอลเลกชัน เก็บเข้าคอลเลกชัน อุ้ยอุ้ยโอ้โหคุณผู้ชมมาตกได้ห้าตัว ใช่ไหมหกหกตัว สามร้อยหกสิบหกบาท อืมตั้งหกตัวแต่ราคาก็เท่า อันเมื่อกี้อ่ะไม่คุ้มเลยอ่ะ ต้องตกปลาตัวใหญ่คุณผู้ชม เอาสเต็งมาเพิ่มเอากระเด้งมาด้วยอ่ะ เอาน้ำหนักมาหน่อย แล้วก็ กระเด้งเพิ่มโอเค ตามนี้ อือหือโอ้แจ็คพอตคูณหนึ่งร้อยไหนกดดูซิ เอาล่ะหลังจากเราจะไปดูโฆษณากันมาแล้วไหนดูซิได้คูณเท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดพัน เจ้าช่วย อืมเรารวยแล้วคุณผู้ชมเราต้องเอา strength มาสักสองจับปลาเพิ่มสักหนึ่งสอง อย่างละสองแล้วก็ไล่กันมาเลยคุณผู้ชม เอา strength เพิ่มเราจากตกไกลๆแล้วก็เอา ตกลึกขึ้นแล้วก็ reborn มาไหนดูซิว่ามีอะไรบ้างได้มาสามตัวแล้วคุณผู้ชมแค่สามตัวเองอะแต่ยังไม่ได้หมาเลยอะ ไม่รู้มันจะเป็น skin หรือว่าผู้ช่วยเรานะแต่ก็ต้องลองดูอะมารอบนี้อัปเกรดเต็มที่ let's go อืม perfect เรียบร้อยโอ้โหคุณผู้ชมทำลายสถิติไปแล้วเรียบร้อย เด้งไปเด้งไปเดี๋ยว ไม่ มันขึ้นบก โอ้โห มีบกด้วยเหรอ งั้นเราต้องเอาแค่ great อย่างเดียวแล้วคุณผู้ชม perfect น่าจะขึ้นบกทีๆยับยับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า feet ไปเลยจังหวะนี้เอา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 มีกุ้งเออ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 เอ้ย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  ปลาปลาปลาเออสีส้มสีส้มก็ได้วะ เอาสีส้มมา เรียบร้อย โอ้คุณผู้ชมดูสีเรียงกันไปตับเลยอ่ะ ขอเลขมาก่อน อืมมันเริ่มใช้ ของที่แพงขึ้นแล้วคุณผู้ชมมีเจ็ดร้อยนี่ซื้อได้แค่อันเดียวนะเอาไปก่อนแล้วกัน ไปจังหวะนี้เอา perfect ไปเลยโอ้โหชนลูกบอลลูนคุณผู้ชม อืมอืมอืมชนหินแตกหมดโอ้โหแต่จังหวะนี้ speed ลดแล้วอ่ะ เฮ้ยคุณผู้ชมเรามาลึกอยู่กุ้ง lobster ปลาตัวใหม่เออ เอาปลาตัวใหม่มาเออ เอ้ยเรียบร้อย แต่เรายังไม่เจอปลาสีส้มกลมๆเลยคุณผู้ชม อืม มันเราจะปลาไกลเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบสุดยอด เฮ้ย perfect ไปเลยโอ้โหชงเครื่องบินคุณผู้ชม เด้งขึ้นรัวๆอืมเด้งไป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 เรียบร้อยเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นตัวอะไรแปลกๆโอ้เอาเอาพวกนี้มาก่อนตัวพวกนี้แพงกุ้งล็อบสเตอร์แพงเอ้ยนี่ไงคุณผู้ชมเรียบร้อยได้ปะเฮ้ย ไม่ ทำไมตกปลาสีทองไม่ได้ แต่ เมื่อกี้ผมเห็นปลาสีทองคุณผู้ชม ทำไมเราตกไม่ได้อะ โอ้ได้น้องหมีไม่ใช่หมา ได้ skin มาใหม่อ่ะ เอา equip มาเอาตกได้เพิ่มมาแล้วกัน ไปเลยน้องหมีเปิดไปดม perfect เรียบร้อยโอ้ยชนเครื่องบินชนเครื่องบินเหมือนเครื่องบินจะพาเราขึ้นไปได้นิดนึง ไปแล้วฮะจังหวะนี้เรียบร้อยจมน้ำไปที่สองร้อยเก้าสิบห้า feet ครับ เอาปลากลมๆนี่มาเออได้ตัวเดียวเอาเอาเออ ไม่ ไม่เออเออเออโอ้โหคุณผู้ชมได้สีส้มมาเต็มเลยอ่ะน่าจะได้ไม่เท่าไหร่นะตาเนี้ย แปดร้อยสี่สิบสี่อ่ะผมรอแจ็คพอตอยู่อ่ะ น่าได้เบิ่มๆเลยอ่ะเก็บตังค์ไว้ก่อนนะผมว่า rebound นี่ ยังไม่สำคัญเท่าไหร่อ่ะผมว่าจะไปเอา strength อ่ะ ตกได้ไกลขึ้นอ่ะเอ้าโอ้ไม่ perfect ไปเลยจังหวะนี้เหวี่ยงไปแล้ว เด้งเออ สองร้อย feet ไม่เป็นไรคุณผู้ชม เอาพวกจิ๊บจอยจิ๊บจอยมาจิ๊บจิ๊บ ฮึบ ฮึบเฮ้ยมันได้ตัวใหญ่เยอะ รอบนี้ เออเรียบร้อย แปดร้อยห้าสิบสี่ก็เท่ากับเมื่อกี้เลยนี่นะ เอา strength มาเพิ่ม ผมอยากได้ปลาตัวใหม่ๆมั่งอ่ะ คุณผู้ชมจะได้คูณหนึ่งร้อยผมผมหวังคูณหนึ่งร้อยอะ ไม่หวังคูณอะไรเนี่ยเก็บเงินยากเหลือเกินอ่ะเกมเนี้ย โอ้โหเด้งไรอ่ะเมื่อกี้เด้งสูงมากเลยอ่ะ เออแต่เราต้อง ถึงมันจะสั้นๆก็เถอะแต่เก็บตัวใหญ่ๆมาก็ดีเหมือนกันอืม นี่คุณผู้ชมเราได้แจ็คพอตมาแล้วต้องดูสักหน่อย เรียบร้อยฮะดูเสร็จแล้วได้คูณเท่าไหร่คูณหนึ่งร้อยจัดโอ้โห เหี่ยวเลยคูณสี่ เอามาก่อนแล้วกัน สามพันเองอ่ะ นิดเดียวเอา strength มาเอาเด้งมาด้วยคุณผู้ชมเด้งมาอีกจะได้เด้งไปไกลเมื่อกี้ไม่เห็นเด้งเลย เออไปเลย perfect จังหวะนี้เด้งโอ้โหชนบอลลูนอันแรกเรียบร้อยอันที่สอง อันที่สามโอ้ยเดี๋ยวเออเด้งไปเด้งไปเราเพิ่ง up มาเราเพิ่ง up มาเด้งรอบเดียวเอง นี่ไง ยังไม่ถึงพันเลยคุณผู้ชม มันต้องอัปเกรดอะไรอะน้ำหนักเหรอ เราไปดูใต้ทะเลลึกๆดูหน่อยเผื่อเจอตัวอะไรพิเศษพิเศษ ไป โอ้ ไม่ perfect เอาละปลาไปแล้วเรียบร้อย เด้งไหมเด้งแล้วคุณผู้ชม ชนเครื่องบิน โอ้โห จบที่สามร้อย feet มาฮะจังหวะนี้เอากุ้งมาก่อนหนึ่งตัว เอาปลายาวๆอะไรไหมไม่รู้ อืมอืมอืมเรียบร้อย เอาปลาส้มมาด้วย เหมือนยิ่งลึกยิ่งแพงอ่ะคุณผู้ชม ไอ้เจ้า lobster กับไอ้ปลายาวๆเนี่ยแพงสุดแล้วคุณผู้ชม เก็บมาเลย เอาเด้งเพิ่ม ไปเลย perfect เด้ง เด้งไหม เด้งไหมทำไมมันไม่เด้งขึ้น ขอลงเป็นพอเรียบร้อยเสียโอ้ยเจอปลาตัวโอ้สองตัวแล้วคุณผู้ชม ปลากระทิง เอามาเลยโอ้แพงมากหนึ่งร้อยสิบสามบาท อุ้ยหนึ่งร้อยสามสิบปลาโอ้แปดสิบบาทเองทำไมทำไมตัวนี้ถูกจัง ไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชม ถือว่าเราปลดล็อกสปีชีส์ใหม่ โอ้โหปลาหน้าง่วงกับปลากระทิง รับมาเลย ได้มาทีละพันแล้วคุณผู้ชม ปลดล็อกอะไรไปแล้วบ้างเนี่ย นี่ไง มีปลาซูชิด้วย ต้องเอามาให้ได้ จับมาเพิ่ม ไปเลย perfect อืออือเด้ง เด้งขึ้น เด้งขึ้นอ้าเด้งคือโอ้ เด้งนิดเดียวเอง
A few moments later.
ไปเลย perfect ครับคุณผู้ชมโอ้อย่าชนเยอะ มันยิ่งจะกดหัวลงแล้วเนี่ยยิ่งชนเนี่ย เด้งไปแล้วสี่ร้อยแล้วคุณผู้ชมทำลายสถิติเก่า เออเอ้ยขอร้องจุ่มเรียบร้อยห้าร้อย feet คุณผู้ชม เอาไอ้เจ้าปลากระทิงอุ้ยปลาตัวใหม่อุ้ยอู้แพงมากแพงมาก เอาปลากระทิงมาเยอะ เอากระทิงอุ้ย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 คุ้มคุ้มคุณผู้ชมตานี้คุ้มมากสองพันเป็นครั้งแรกที่เราได้สองพันสุดยอด ต้องเอาลึกๆกว่านี้คุณผู้ชม ยิ่งลึกยิ่งดีจริงด้วยอ่ะนี่ไปเลย อืมอืมชนบอลลูนไปหนึ่งเนี่ยมันชนแล้วไม่ดีจริงด้วย เราต้องอัพเด้งมาแล้วคุณผู้ชมสี่ร้อยเองอ่ะโอ้ยเห็นปลาสีทองด้วย เอาล็อบสเตอร์กระทิงไหมกระทิงกระทิงจะเอาตัวปัญญาอ่อนมาสิไอ้นี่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 อืมเอากระทิงโอ้กระทิงชุมสุดยอดถือว่าคุ้มมากเลยตาเนี้ยถือว่าคุ้มมากเลยตาเนี้ยอืมหือหนึ่งพันแปดร้อยยิ่งลึกยิ่งมีปลาตัวใหม่ให้เรา เราโอ้อะไรอ่ะอุ้ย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 เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้โอ้ยไปหนึ่งพันแล้วอ้าวหนึ่งพันห้ามันเกิดเลยโอ้โหคุณผู้ชมตัวอะไรเต็มเลยเฮ้ยตัวโอ้ยแมวตัวใหม่เต็มเลยคุณผู้ชมโอ้แพงมากอะไรเนี่ยอุ้ยเมื่อกี้เราชนอะไรอ่ะ พระเจ้าช่วย อืม เกือบสามพันเลยอะไม่อกี้เราชนอะไรอะ สุดยอดมันพาเราเด้งไปพันกว่าปีโอ้โห ไหนดูสิ นี่มันปลาตอนท้ายเนี่ยมาคุณผู้ชม เดี๋ยวผมอยากได้ตัวเนี้ย <laughs> ต้องจับมาให้ได้สักครั้งหนึ่ง สามสองหนึ่งไปเลย perfect ขอชนแบบเมื่อกี้ได้ไหมอะเมื่อกี้อะไรอะ อุ้ยโอ้โหโอ้โหเด้งสูงเด้งสูง อุ้ยหนึ่งพันไหมหนึ่งพัน เรียบร้อยอุ้ยโอ้โห Nyan Cat เจอแล้วเจอแล้ว นี่ไงเอาปลาแถวนี้แหละนี่ไงคุณผู้ชม Nyan Cat เอาเจ้านี่มาปลดล็อก achievement เฉยๆ ปลดล็อก skin ใหม่เอ้ยเอากู้มาเรียบร้อยคุณผู้ชม โอ้โหใส่ลุง โอ้โหแพงมาก โอ้ยปลดล็อก นักตกปลาคนใหม่โอ้เดี๋ยว ปลาที่ตกปลาอืม หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะแล้วก็เอา ตกลึกมาด้วยจะได้เจอปลาแหล่ๆ ไปเลย ทำไรไม่ทำลายสถิติ <laughs> อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเห็นปลาอะไรไม่รู้สีทองทองคุณผู้ชม แต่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 เอาแมวมาก่อนแมวแพงแมวแพง ไอ้เจ้าแมวเนี่ยแพงอุ้ย ตัวอะไรอ่ะอุ้ยกี่บาทไม่รู้ เอามาเลย โอ้แล้วแจ็คพอต สามพันหกร้อยกับแจ็คพอต ต้องคูณหนึ่งร้อยนะ ต้องคูณหนึ่งร้อยต้องคูณหนึ่งร้อยไม่คูณสี่โอ้โหไม่คูณสี่มันเอาคูณห้ามาให้เว้ยคุณผู้ชม โอ้คุณผู้ชมเราปลดล็อก ไม่สิมาหน้านี้ทำไมเนี่ยเราปลดล็อกโคตรดีไม่ใช่เหรอ เอาคุณลุงมาเหมือนสิ่งที่สำคัญสุดนะตอนนี้จะเป็นจำนวนปลาแล้วยิ่งเราตกปลาเยอะเราก็ยิ่งได้ตังค์เยอะแต่ มันก็ต้องเอาสเต็งด้วยเรียบร้อยได้ไปสามเวล
One eternity later.
อัพตกเพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วก็ perfect ไปเลย let's go โอ้โหเด้ง ทะลุไปแล้วคุณผู้ชมเหมือนเราจะเจอเนสซี่แล้วนะแต่ทะลุทะลุเลยไอ้ไอ้ โอ้โห เริ่มไกลแล้วคุณผู้ชมเจอเนสซี่ไหมขอเอ้ย โอ้โหสามร้อยสามร้อยตัวสามร้อยเรียบร้อยได้ทุกตัวแล้วไปเลย เราได้ทุกตัวในเกมแล้วคุณผู้ชม ขึ้นมาเลย โอ้โห เรียบร้อย เราปลดล็อก เจ้ากวางชิว เรียบร้อยคุณผู้ชมเราปลดล็อกทุกอย่างในเกมนี้เรียบร้อย เอาทุกคนก็จบกันไปแล้วกับเกม Fish Orbit เกมที่เรามีภารกิจที่จะต้องตกปลาให้ครบทุกตัวในเกมแล้วก็ทำสำเร็จแล้วจนเราได้เจ้ากวางตัวนี้มา ใช่ เจ้ากวางที่ใส่แว่นด้วยโคตรเท่เลย เอาล่ะคุณผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้เจอกันครับ